แต่ตัวจริงจะชัดเจนหรือไม่เนี่ยนะครับต้องคอยติดตามตามติดกันตอนต่อไป ใช่แต่พัชระพัชระเนี่ยแต่ปีแล้วไม่นะเพชรพัชระ แต่ปีนี้ไม่นะพชร มงคล
พี่ท็อป
จ๋า
เขากล่าวไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ว่าไงสิ
ว่าการที่จะเป็นแชมป์นั้นมันไม่ยากจนเกินไป
แต่การ
ป้องกันแชมป์มันยากยิ่งกว่า
ใช่
เป็นอย่างนั้น
ใช่แต่วันนี้
แต่ตอนนี้นั้นเข้า
ต้องดูฮะ ต้องดู
แต่ตอนนี้เรือเข้าทุ่นยากกว่าครับ
อ่าใช่ถูกต้อง
เพราะไม่มีใครเข้าทุ่นเลย
ครับก็ขอบพระคุณนะครับหลายคนหลายท่านเนาะที่มี
ครับ
น้ำจิตน้ำใจเอาของฝากมาให้กับทีมผู้ภาคภูมิใจทั้งของที่รับประทานตลอดจนเสื้อผ้าอาภรณ์
ครับอ๋อ
เตรียมมาให้แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนทีมภาคเรือยาวมาตรฐานบางตอนกุมพีนั่นคือ
เสียครับ
สอสุขสำราญครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ถูกต้อง
นะครับที่ ดูแลทั้งการเดินทางตลอดการเดินทางของเรานะครับต้องกราบขอบคุณเสี่ยก๊อฟสอสุขสำราญและเจ๊ตู่รัตนาภากู
ต้องขอฝากงานอีกสองงานครับพี่น้องครับในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เดือนกันยายนนี้ นะครับ ในส่วนของทีมงานผู้บรรยายบังกรกุมพีก็จะไปทำการบรรยายอีกสนามหนึ่ง นะที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คำสานไทย โดยมีท่านโปรโมเตอร์ นะครับมือทองภาคอีสาน อดีตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับท่านนายกอาครับบัญญัติอุชากุลร่วมกับ ในส่วนของ ท่านร้อยตำรวจเอกสวัสดิ์วัฒนะนะร่วมด้วยช่วยกันจัดงานขึ้นนะครับอีกงานหนึ่ง นะสำหรับเรือทั้งสาม มีเรือสี่สิบสี่ผ้าพิพายโบราณ ด้วยนะครับแล้วก็ ที่เชียงคานครับจังหวัดเลย นะครับเรือห้าสิบห้าพิพายและสามสิบพิพายครับ
ครับก็สนุกสนานกันที่นะครับเชียงคานใช่ไหมไปกันไปตามกันครับประมาณวันที่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่อีกทีนะ
ครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับข้าม
กันยานี่ใช่ไหม
ใช่ข้ามไปหนึ่งเสาร์อาทิตย์
โอ้กันยาโอ้ดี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 
ใช่
แล้วใครจะตามเอิร์ธกับท็อปลูกพ่อไปได้ครับยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ด
ไปไหนอ่ะ
ไปที่ไหนสิ
เราไปทำการแสดงกันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ไปทำไมฮะไปทำไมฮะ
ไปส่งแฟนครับ
โอ้ไปไปหัวหินนะฮะ ไปกินไปกินหอยเลยฮะ
ไม่เป็นไรแบ่งๆกันไปงานเยอะสองคนนี้งานเยอะมาก
ครับงานเยอะงานเยอะ
หัวหินเนี่ยนะ
เขาก็เขาก็
รู้ว่าไปทำไมอ่ะ
เขากำลังดัง
งมหอย
ตอนนี้เนี่ยน้องเอิร์ธน้องท็อปเนี่ยกำลังดัง
เราต้องยอมเขา เพราะว่าเราเนี่ย
ดังตรงไหน
ไม่ใช่ครับอาเทพไม่ได้ดังแต่ว่าเราโชคดีที่ผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์
อ่า
ก็ดีแหละความดังนี่ไง
ใช่ใช่ดีดี ความดังคนดัง
ความไม่ต้องถล่มตัวเอง
ความดังไม่คนที่
อ่าฮะ
ความดีมันคนงาน
เอิร์ธเอิร์ธไม่พูดเอิร์ธไม่พูดนะเอิร์ธจะพูดถ้าเอิร์ธไม่พูดไม่ดัง
จ้า เงียบกิ๊บมีงานตรงไหนก็ยังว่าแยกๆกันไป
แยกกันไป
เออไปทำมาหากิน
แยกกันหมายความว่าแยกยังไง
เพราะว่าทุกวันนี้นั้น
ไอ้ไหนไอ้ไหนที่เขายังไม่พร้อมที่จะรับเต็มทีมก็อย่าไปอย่าไปยื้อยันเดี๋ยวเมื่อไหร่เขาเห็นผลงานปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาหมด
อาเทพอาเทพพูดใหม่
อ่าฮะ
เมื่อกี้อาเทพบอกให้แยกแยกกันไปพูดให้ขาด
แยกๆในระหว่างการทำมาหากินเจ้าภาพเขาพร้อมไม่พร้อมต้องดูอัตรากำลังทรัพย์ด้วย
มันแยกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเราเล่นแชร์ด้วยกัน ไม่งั้นแชร์เราจะล้มฮะ
พี่น้องครับคู่นี้ในจอทีวี นะครับ ที แอล บี Live
ครับ
สดอยู่ในขณะนี้พร้อมกับ ในส่วนของไร่สดของบึงหนองคาย
ครับ
เนี่ยควบคู่กันไปครับ ถ้าพี่น้องทางอีสานนี่ก็ต้องรู้จักกันดีครับ
แล้วคู่นี้น่าจะมีการบันทึกเทป มาแล้วช้าไม่ได้นะเพราะเป็นการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเมื่อร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงพันแสงเอาละเว้ยไล่เบียดกับเรือพัชระพัชระมงคลร่องน้ำที่สองร่องน้ำเงินกับตัดกันนัวเนียนัวเนียในเมื่อร่องน้ำแดงใส่เสื้อเหลืองร่องน้ำเงินก็ไม่ไว้ใจใส่เสื้อสีน้ำเงินไล่เบียดไล่บนเหนืออุบลเจอกับเรือจังหวัดพิจิตรเอาละเว้ยในเมื่อตอนนี้เสียเปรียบแล้วพันแสงบ้านเราเสียเปรียบแล้วพันแสงบ้านเราเรือจังหวัดพิจิตรดูเหมือนจะป้อแป้ป้อแป้ป้อแป้อะไรขับมาแต่ตอนต้นแต่มองตามสายตาพชรมงคลไม่ไว้ใจเริ่มหนีออกมาก่อนเริ่มหนีออกมาก่อนถ้าหนีได้หนีเลยหนีได้หนีไปแต่ถ้าเกิดหนีไม่ได้พันแสงจะใช้ สะดือนี้หมายมั่นปั้นมือครับระหว่างพันแสงกับพชร มงคลระหว่างพันแสงกับพชร มงคลต่างฝ่ายต่างหวังจะเป็นยอดกระบี่มือหนึ่งให้ได้แต่ต้องมีรับหนึ่งแพ้รับหนึ่งชนะดูซิว่าผลออกมาจะเป็นเช่นไรแต่ดูตามสายตาพชร มงคลวันนี้วางเครื่องดีกว่าเหนือกว่าวางเครื่องดีกว่าเหนือกว่าน่าจะหิ้วน่าจะหิ้วพันแสงมาก่อนดูซิว่าไอ้หนุ่มสี่ร้อยเมตรในนามนินจาเลือดจิ๋วพันแสงจะตามทันไม่ทันตามสายตาในขณะนี้ในขณะนี้พชร มงคลเริ่มจะหิ้วแบบยืดยืดเริ่มจะยืดได้หนีได้ยืดได้หนีได้พันแสงกดไปพายกดไปพายไล่พายตามไล่พายตามพายจี้พายบี้มาพายบี้ขึ้นมาพันแสงหมดไม่หมดทันไม่ทันหมดไม่หมดทันไม่ทันพชร มงคลพชร มงคลจะหนีได้ตลอดปลอดภัย หรือไม่
ตามกันในตอนต่อไปครับมาดูซิว่าใครจะได้ครองถ้วยพระราชทานพร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทใครจะได้ครองถ้วยพระราชทานพร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทหรือว่าใครจะกำเงิน สามหมื่น กลับบ้านต้องติดตามกันในตอนต่อไปแต่ถ้าเกิดมองตามสายตาในขณะนี้พันแสงซ้อมไม่ถึงเดือนพันแสงก็บอกว่าซ้อมไม่ถึงเดือนแต่เที่ยวนี้มาเอาใจแฟนคลับในภาคอีสานเขาบอกว่าโดนหิ้วมาบานตะไพดูซิว่าพันแสงจะได้กำเงิน สามหมื่น กลับบ้านหรือไม่จะได้กำเงิน สามหมื่น กลับบ้านหรือไม่เมื่อสักครู่คุณหารเก้าแปดขวางเงินรางวัล สองหมื่น พร้อมถ้วยกิตติยศกลับบ้านไปแล้วพร้อมกับพรประเสริฐ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยกิตติยศกลับไปแล้วว่าแล้วมันคงไม่มีอะไรผิดพลาดผิดโผพันแสงรับเงิน สามหมื่น กลับข้ามเขานครชัย
แม่ถ้าตามสายตาปากกาเซียนบอกว่าถ้าพันแสงจับได้ร่องน้ำสองส่วนถนนมันน่าจะมีโอกาสมันกว่านี้แต่เราครับพี่น้องเมื่อเห็นกันชัดเจนอยู่แล้วว่าในส่วนของกระดูกมันค่อนข้างคนละเบอร์เนื่องจากว่าเหยียดมาได้ถึงขนาดชิงชนะเลิศ ได้แต่สุดยอดแห่งเรือดีพันแสงเมื่อรู้ดีรู้ดีว่าพันแสงนั้นทำท่าไม่ไหวครับค่อยๆโยกดึงสโตกไม่ให้น่าเกลียดกันทั้งสนามเพราะในขณะนี้พชร มงคลนั้นค่อนข้างจะเหนือชั้นกว่าและดึงสโตกยาวๆสาวลึกๆทิ้งระยะมาน่าจะมันหนึ่งลำเรือว่าแล้วในระยะประมาณสามร้อย สองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายดึงยาวๆสาวลึกๆดึงยาวๆสาวลึกๆระยะการนำมาประมาณเรือลำเรือกว่าครับทำให้เรือดี ในนามของพันแสงค่อนข้างจะลำบากครับ ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่า เจอมาเยอะเจอมาเยอะ
ครับพี่ ไม่เป็นไรครับผู้ใหญ่สุเทพครับเพราะว่าเรือคู่นี้
ครับ
นะครับสู้ประมาณสามร้อยเมตรครับเมื่อสู้ไม่ไหวนะครับในนามของพันแสงนั้นก็ถอนใบพายครับเพราะว่าถือสู้ไปนั้นพวกนี้ต้องพายเรือใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ในนามของพชร มงคลครับหิ้วมามากมายครับขนาดเห็นว่าในการพายนั้นการดึงสโตกนั้นนะครับเรือแชมป์เก่านะครับพชร มงคลนั้นเรือดีจากอุบลราชธานีนั้นนะครับค่อนข้างจะชัดเจนกว่าครับในการฟิตซ้อมนั้นน่าจะดีกว่าก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยโดยระเบียบครับขอเสียงปรบมือให้กับวันนี้หน่อยครับพี่น้องครับ
สำหรับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือพชร มงคลครับร่องน้ำที่สองร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ครองถ้วย พระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภทสามสิบฝีพายในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ไปครองครับพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่เรือ นะครับทีมเรือของพันแสงครับนะฮะได้รับเงินรางวัลไป สามหมื่น บาทพร้อมด้วยเกียรติยศครับรองชนะเลิศอันดับสอง ก็ได้แก่เรือขุนหาร เก้าแปดครับได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมด้วยเกียรติยศ